สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เข้าเซเว่นไปนะฮะ ก็เจอกับเมนูหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมนูข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือ และหมูหวานตราเชฟแคร์และเชฟโจนะฮะ ราคา 49 บาทนะครับ น้ำหนักสุทธิก็อยู่ที่ 260 กรัมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องก่อนนะฮะ เมื่อเปิดฝาออกมาแล้วนะฮะ ดูหน้าตาก็น่ากินมากเลยนะฮะ กลิ่นก็หอมมากนะครับ เพราะว่าผมก็ให้พนักงานเขาอุ่นมาจากทางร้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ผมว่าสีเหมือนข้าวคลุกกะปินะฮะ นี่นะฮะ ผมว่ารสชาติก็คล้ายๆข้าวคลุกกะปินะฮะ แต่ว่ามีเผ็ดเล็กน้อยนะฮะ ถ้าเป็นข้าวคลุกกะปิเขาก็จะใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ แต่ถ้าอันนี้ก็เป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะฮะ ก็จะไม่มีกุ้งแห้งนะฮะ รู้สึกว่าข้าวเหมือนเขาใส่กะปิด้วยนะฮะ เพราะว่าสัมผัสได้ถึงกะปิอะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะฮะ เมนูข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือและหมูหวานนะฮะ ราคา 49 บาทนะฮะ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ คล้ายๆกับข้าวคลุกกะปินะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวคลุกกะปิเขาจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะฮะ สำหรับเมนูเซเว่นเมนูนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ